หวันตอนนี้เปิดเผยว่าได้มีการเตรียมความพร้อม แล้วก็รับมือกับพายุกองเรย ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนเข้ามาแล้วก็พัดถล่มในวันนี้ ในขณะเดียวกันครับที่สเปนพบว่าเดือดร้อนเป็นวงกว้างจากปัญหาที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วม นี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ เราเองจะเห็นถึงความเสียหายจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สเปน หลังจากที่ต้องเจอกับฝนตกหนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปี ทำให้ประชาชนนั้นต่างเดือดร้อนเป็นวงกว้าง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของสเปนออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีประชาชนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย เก้าสิบห้า คน จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ หลังจากที่พบว่ามีฝนตกหนักถล่มบาเลนเซีย ภาคตะวันออกของสเปน ในช่วงวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ส่งผลครับทำให้ถนนและเมืองต่างๆ ก็ถูกน้ำท่วม กระแสน้ำซัดสะพาน และอาคารหลายหลังพังเสียหายครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เรือยางทำงานกันท่ามกลางความมืดค่ะเพื่อตระเวนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยโดยเฉพาะในแคว้นบาเลนเซีย บ้านเรือและรถยนต์จำนวนมากถูกน้ำท่วมสภาพนี่พังเสียหายหนักเลยนะคะ แล้วหน่วยบริการฉุกเฉินยังคงทำงานกันอยู่ค่ะเพื่อที่จะเข้าไปให้ถึงในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดด้วย ด้านเจ้าหน้าที่อุตุนิยมวิทยาแถลงค่ะว่าฝนตกหนักที่สุดในเวลาเพียง แปด ชั่วโมงในพื้นที่บางส่วนของบาเลนเซียตั้งแต่เมื่อวันอังคารและส่งผลทำให้รถติดอยู่บนทางหลวง ส่วนพื้นที่ทางการเกษตรที่ผลิตผลไม้ตระกูลส้มถูกน้ำท่วมไปถึง สองในสาม ของสเปนซึ่งสเปนก็ถือว่าเป็นประเทศผู้ส่งออกชั้นนำของโลกด้วยสำหรับส้มค่ะ
ทั้งนี้ครับน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากระบบสภาพอากาศที่เลวร้าย ซึ่งมวลอากาศเย็นและอากาศอุ่นมาปะทะกัน และก่อให้เกิดเมฆฝนที่ทรงพลัง โดยเชื่อกันว่ารูปแบบนี้จะมีแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง เนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครับ จากสเปนมาต่อกันที่ไต้หวันครับ ตอนนี้พบว่าเกิดคลื่นสูง ห้า เมตรซัดชายฝั่งเมื่อวานนี้ขณะที่ซูเปอร์ไต้ฝุ่นกองเรยก็เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะทวีกำลังแรงขึ้น ก่อนที่จะพัดถล่มเกาะไต้หวัน ในฐานะพายุกำลังแรงที่สุดในรอบหลายปี โดยภาคตะวันออกชายฝั่งภาคเหนือ บริเวณเทือกเขาภาคกลางและภาคใต้ของไต้หวันนั้น ก็คาดว่าอาจที่จะเดือดร้อนได้ครับ
ศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นร่วมของสหรัฐได้มีการระบุโดยรายงานล่าสุดค่ะว่าไต้ฝุ่นกองเรยเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลมที่จุดศูนย์กลาง สอ ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ไต้หวัน ซึ่งมีประชากรอยู่ ยี่สิบสาม ล้านคน และคาดว่าจะแรงขึ้นถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนที่จะพัดขึ้นฝั่งในพื้นที่ตะวันออกเฉียงใต้ในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ
ซึ่งคาดว่าหลายพื้นที่จะเจอฝนตกหนักภายในวันศุกร์ทางการจึงได้มีการออกคำเตือนให้เฝ้าระวังดินถล่มและขอให้ประชาชนนั้นอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงครับรายงานข่าวเปิดเผยต่อว่าบนเกาะหลักสองเกาะในเมืองไถตงซึ่งไต้ฝุ่นนั้นจะพัดถล่มโดยตรงจึงมีคำสั่งระงับการเรียนการสอนและหยุดงานขณะที่การให้บริการเรือโดยสารข้ามฟากและเที่ยวบินภายในประเทศก็พบว่าถูกยกเลิกไปแล้วเช่นกันเมื่อวานนี้ครับ ชาวไทเปซึ่งวางแผนอยู่บ้านระหว่างเกิดพายุก็ต่างเปิดเผยว่าตอนนี้ต้องมีการกักตุนในเรื่องของผักสดในขณะที่ชาวประมงงดออกจากฝั่งไปก่อน ทั้งนี้ครับไต้ฝุ่นกองเรยมีกำลังแรงมากกว่าไต้ฝุ่นแกมีซึ่งเป็นไต้ฝุ่นกำลังแรงที่สุดที่พัดถล่มไต้หวันในรอบแปดปีที่พัดขึ้นฝั่งในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ